โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เล่นสี่คนนี้นะครับ อะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ ไม่มีไม่มีในหน้าหลักอะไม่มีในหน้าออบบี้นะครับผมก็เลยไม่รู้นะครับว่าชื่อเกมอะไร เกมนี้ผมก็เคยเล่นนานแล้วนะครับ เนี่ยดูเงินผมที่จริงมันเป็นสามหมื่นนะแต่ผมซื้อสีนี้ไปเหลือหนึ่งหมื่นแล้วเพราะผมจะทำคะแนนเนี่ย ผมได้มาหลายอันแล้วนะครับ นั่นเหลืออีกหลายอันที่จะผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ที่ผมปลดล็อกสีนะครับเพราะจะผมจะเอานี้ มันเขียนว่าปลดล็อกสีทุกสีในร้านค้านะส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องบอกเลยผมดูในนี้นะสองอันนี้ดิมันมีคำว่า unlock ad ใช่ไหมครับ ข้างล่างนี้ก็มี unlock ad นะครับ และดูจากนะผมอ่านนี้ใช่ไหมมันเป็นสีใช่ไหมแล้วมันมีรูปสายรุ้งนะครับ ก็น่าจะเป็นสี แล้วพอผมดูแล้ว อันนี้เป็นเป็นคนรูปหมวกนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลย ปลดล็อกหมวกทั้งหมดในร้านค้านั่นเอง ไม่ต้องหาเลยอันนี้ผมรู้แล้ว แต่ผมจะไม่ทำนะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้ เลเวลสูงสุดมันเขียน อันนี้ผมไม่ทำ มันทำนาน อันนี้ผมไม่เข้าใจ เปิดนาฬิกาปลุกห้าห้าครั้งต่อเกมนะครับ มันแปลว่าอะไร อันนี้ห้าร้อยมินิเกม เล่นห้าร้อยเกมนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ มันเขียนว่าไอ้นู้นนะครับ ผมจะทำอันนี้แล้วก็อันนี้ครับ สองอันนี้เลย ใช่ เนี่ยรูปคนใส่หมวกเนี่ย เคลนแมนเนี่ย กับ Destroyer ใช่ไหมปะไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่สองอันนี้ที่ผมจะทำ อันแรกมันจะเขียนว่า ชนะการ battle เอ่อชนะการต่อสู้ของจรวดขณะที่ใส่หน้ากากกันแก๊สอยู่นะครับ งั้นผมขอหาหน้ากากกันแก๊สแป๊บหนึ่ง นี่ปะแปดพันเนี่ย ไม่น่าใช่ นี่มันหมวกดำน้ำ หรือว่านี่ปะ บอกป๊อปปี้ไปไทม์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมวะ อ๋อ น่าจะใช่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีเงินไม่พอ มันกี่บาทวะ นี่ไง อ๋อหนึ่งหมื่นห้าพันโอ้โห แพงจังเลยเฮ้ย งั้นเดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันอันนี้ ตัวอันนี้ อะไรวะ อ๋อทำเออใช่ทำลายคู่ต่อสู้ ทำลายสามคู่ต่อสู้ ในรถถังเออในรถถังในเกมเดียวนะครับโอเค อีกอย่างนะครับ นี่ดูดิแต้มอย่างเยอะอ่ะอ้าว ไม่มี Wi-Fi ตรงไหนวะ จะให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับต้องออกเข้าใหม่ ต้องออกกดสี่เหลี่ยมลบมันแล้วก็เข้าใหม่นะครับ มีห้าเกมที่จะเหมือนที่มานะครับ สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วแล้วลบไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ นี่นะครับโอเคมาแล้ว นี่ครับผมได้ดาวเลยเออดาวแรกเลยนะครับ ไม่มีใครแซงผมได้เลยนะครับ แล้วถ้ารางวัลก็เหมือนกันนะครับไม่มีใครแซงผมได้เหมือนกันนะครับ โอเคมา เทรนนะครับ ไอ้ด่านนี้แหละ เดี๋ยวนี้ ถ้าผมถ้าผมเล่นสี่คนล่ะ ถ้าผมลองเล่นสี่คนล่ะ เราจะโกงได้ไหม ฮะหนึ่งคนละ กล่อง สาม คนในเกมเดียวแล้ว ได้ไหม ทำลายสามคนในรถถัง และใครจะไปทำได้อ่ะ ท่านผู้ชมว่าไหม ทำลายสามคนในเกมเดียว ท่านผู้ชมว่าไหมใครจะทำได้ ตึบ
สัมผัสพลังความงาม จากวันนี้ สู่อนาคต Future Solution Alex Legendary and May เปี่ยมด้วยส่วนผสมอันล้ำค่า
ท่านผู้ชมว่าไหมใครจะไปทำไม่
และ Future Cell เพื่อผิวสวยเหนือกาลเวลา
ได้ อ้าวกดกากบาทไม่ได้ครับผู้ชมโอเค
นี่แหละ
งั้นผมว่าผมไปเล่นในนู้นดีกว่า อันที่อัปเดตใหม่นะครับรู้สึกว่ามันจะไม่ทำไม่ได้จริงๆนะครับโอเคไป นี่นะครับ ห้าเกมนี้นะครับที่อัปเดตมานะครับ มาเล่นตั้งแต่เกมนี้ก่อนเลยรูปปูนะครับ หนึ่งคน <coughs> เดี๋ยวจะมีเรื่องสามเลื่อนนะครับ ให้เราเลงอือฮึให้เราล็อกเป้านะแล้วจะยิงนะครับ ไม่มีการโดน damage ซ้อนนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้สีเขียวยิงผมจะไม่ได้ถ้าสีเหลืองยิงผมอีกนะครับจะไม่โดน damage นะครับ เพราะว่าผม stun อยู่นั่นเองแล้วทำไมผมค้างเนี่ย ผมมันค้างเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองก็จะยิงผมอ่ะ สีแดงไปก่อนแล้วนะครับ ตืบไปแล้วนะครับสีเหลือง สีเขียวยังมีเลือดเต็มอยู่นะครับ ผมพยายามยิงสีเขียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเหลือเลือดสุดท้ายละ ยิงไปซะเลย โอ้ยไม่โดนอู้เขาก็ไม่โดนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่โดน ชิบหายแล้วถ้าเขาโดนขึ้นมา ทำไงได้ทำไงได้ ทำไงได้ชนะไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ชนะได้อย่างหวุดหวิดนะครับเกมที่สองนะครับ คือแบบว่าถ้าสรุปง่ายๆก็คือถ้าเรากดแล้วมันก็จะยิงเลยนะครับคือหมุนสุ่มนะครับ อันที่สองนะครับ มันจะมีค้อนอยู่กับมือให้ไปตีเพื่อนนะครับ และเลขนะครับมันจะลดเรื่อยๆนะอย่างเช่นหกแล้วมันก็รอไปถึงห้านะครับ แล้วก็เป็นสี่นะครับ แล้วพอสามนะครับ พอสองแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วพอศูนย์แล้วมันก็จะเปิดออกนะครับใครตกลงไปถือว่าแพ้เลยนะครับ ก็จะเป็นเกมอีกแบบหนึ่งนะครับเหมือนเกมอันนั้นเลยที่ต้อง ที่เขาต้องหลบหลีกกันนะ ตกไปเลยอ้าวอ๋อแต่มันชนะอยู่ <laughs> ไม่ได้ไปหามันทำไม สูงสุดคือเก้านะครับท่านผู้ชม อย่าคิดบางทีมันก็ออกมาห้ามาสี่มาสามมาสองนะครับ บางทีมันก็ออกมาเก้ามาเลย นะครับ อ่าก็แล้วไปเดี๋ยวไปหนึ่ง เลขเก้าเป็นสีม่วงนะครับเลขแปด ก็จะเป็นสีฟ้า น้ำเงินนะครับโอเคมาที่สามกันเป็นเกมที่สามกันเลยนะครับมา เกมที่สามนะครับให้เป็น ท่านผู้ชมเห็นสมบัตินั่นไหม ก็คือแบบว่าเราจะต้องพาคาร์บอยเอ่อโดยถึงตัวของเราไปหาสมบัตินั้นให้ได้นะครับ โดยการหาทางออกนะครับนี่ หาทางออกฮะ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีมันมีทางออกอยู่สองสามนะที่จริงมันที่ที่ที่ผมเห็นนะก็มันมีทางออกอยู่แค่สองเองเอ้ยหนึ่งมีมีแค่หนึ่งมีแค่หนึ่ง เฮ้ย อืม โอเคไปเกมติดต่อไปกันเลย ก็คือเรียกง่ายๆก็คือ เออก็คือเราต้องออกไปแล้วไปหยิบสมบัตินั้นให้ได้ไปไม่ถึงไปคือเอาไป แตะสมบัติให้ได้เลยนะฮะ ใครเป็นเออใครเป็นคนแรกที่แตะไปก็ ชนะก็ได้ไปนะครับแต่ว่าไม่ได้นะครับเนื่องจากเราต้องรอให้คนรอให้คนอีกสักสองคนไปจัดไป แตะไปก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ เหมาะสมสำหรับถ้วยรางวัลกับหีบมากเลยนะครับหีบมันจะเป็นแบบว่าให้ทอยลูกเต๋าใช่ไหมฮะ ใช่แล้วก็แบบว่า พอผมจัดก่อนสีเขียวจับต่อและสีแดงจับหลังนะครับแปลว่าสีแดงได้ที่สามสีเขียวได้ที่สองและสีเหลืองนั้นได้ที่สี่และผมได้ที่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วจะเป็นถ้วยรางวัลนะครับก็คือผมได้ผมได้สามคะแนน สีเขียวได้สองสีแดงได้หนึ่งและสีสีเหลืองก็ไม่ได้เศร้าไปเลย ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือคนที่สี่จะไม่สามารถมาแตะได้นะครับเนื่องจากถ้ามีสามคนไปแตะแล้วก็ คือแพ้ไป มาเกมที่สี่กันเลยนะครับอย่าเสียเวลามาก เกมที่สี่นี่ก็คือสามารถเล่นกันสองคนได้นะครับ ก็คือให้เราเข็นรถเข็นไปเก็บของนะห้ามเก็บระเบิดนะไม่งั้นเราจะเสียของไปหมดนะครับ เราอยู่ฝั่งไหนคืออยู่ฝั่งนั้นนะครับนี่ไงห้ามชนระเบิดครับอ่ะงั้นมันจะเสียของนะครับและของที่ชนก็จะหายไปด้วยนะครับ ระวังนะครับท่านผู้ชม เก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่คือการร่วมด้วยช่วยกันของเพื่อนนะครับเมื่อเล่นหลายๆคนนะครับ ขอบคุณ <laughs> เดี๋ยวไอ้พวกนู้นมันจะแซงเราไม่ได้แล้วแหละโห แล้วบอกเป็นแถบเลยไม่เคยเห็น โอเคครับ อันนี้มันสามารถเล่นได้สี่คนนะแล้วก็สามารถช่วยกันได้ด้วยนะครับ นี่ ก็จะเหมาะสมกับ ก็คือแบบว่าเรียกง่ายๆเหมือนเดิมนะครับก็คือแบบว่าเก็บของให้ได้เยอะที่สุดห้ามโดนระเบิดแม้แต่ลูกเดียว แต่ระวังด้วยนะห้ามไปเก็บที่ขอบๆนะถึงมันจะมักง่ายก็เถอะแต่ว่าระวังนะมันจะโดนระเบิดได้นะครับ และอย่าลืมมันกำลังจะสตันนานด้วยนะครับ มันจะดีกับตรงนี้มันเป็นรางวัลสองคูณสองอ่ะ ก็คือมันจะเล่นสองคนได้เลยเนี่ยมันจะมีอยู่เนี่ยนะ ลากมา นี่อยู่นี่นะครับ โอเค เอากดผิด มาเกมที่สี่กันเลยนะเกมที่ห้ากันเลยนะครับเกมสุดท้ายนะครับ เกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่จะชอบมากเลยนะครับอันนี้จะมันมาก นี่ไงผมคนแรกเลยมันทำไมมันทำไมเออบอทจะช่วยเรานะครับแกะด่านนี้นะครับมันจะมันเอาตรงนี้บอทจะช่วยเรา อ่ามันจะมีล็อกเป้าสองคนด้วยนะครับไอ้บอทเปรต <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เกมนี้มันก็จะสามารถเหมาะสมกับหีบได้ด้วยนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมได้ที่สองนะครับถ้าเป็นหีบนะครับ โอเค และการอัปเดตแล้วก็คือแบบว่าง่ายพูดง่ายๆก็คือเราสามารถเราต้องขับรถหนีตำรวจนะครับ ถ้าเป็นบอทเนี่ยบอทจะช่วยเรานะครับ อันที่อัปเดตก็คือคาวบอยที่จริงมันต้องต้องเป็นปืนนะครับปืนสองด้านใช่ไหมแต่รอบนี้เขาจะใช้ อันเนี้ย ไอ อะไรนะวะ ไอปืน Angry Bird <laughs> ปืน Angry Bird มันจะเหมือนปืน Angry Bird ดีฮะ Angry Bird Angry Bird ยิง Angry Bird สีแดงสีแดงเป็นตัวไอไอ้นกสีแดงนั่นของผมเป็นนก นกแยกสามตัวได้นั่นแหละ สีเหลืองเป็นตัว speed ฮะส่วนสีเขียว สีเขียวผมไม่แน่ใจฮะอ๋อรู้แล้วไอ้ปากยาวนั่นที่แบบว่ามันจะสามารถย้อนกลับมาได้นะมันเหมือนเหมือนบูมแมลงอะนะ อือโอเคไป เออได้เลเวลนะครับ โอ้ซื้อได้แล้วแต่ผมไม่ซื้อดีกว่านะครับ ผมจะควรเรื่องอะไรดี ในดูเดี๋ยวขอคิดก่อนสิ อะไรอัปเดตไปบ้างนะ ใครอยากจะเล่นก็ลองก็ลองโหลดได้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นไหนสิเดี๋ยวไปดึงก็ขอลองดูหน่อยสิ ผมเล่นเกมเก่าๆดีไหมเนี่ย เกมไหนดี <laughs> ออกไป เออใช่ ไอเกมเกมเนี่ยที่มันจะเป็นหมายเลขใช่ไหมครับ มันก็จะเหมือนกับเกมนี้แหละ เนี่ยฮะ แต่ว่าให้เราหนีนะครับ ลืบแดงตายไปครับ หมดอยู่เอา เย้ย อุ้ยระเบิดไปแล้ว เหมือนเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนี้และอีกเกมหนึ่งเกมไอ้นู้นนะเดี๋ยวไปนึง และเกมนี้ เกมเกมนี้เกมนี้นะครับ ก็สองเกมนั้นแหละ ก็คือเกมไฟกับเกมนี้นะครับ มาผสมมาผสมกันนะครับ จึงได้เกมใหม่เกมที่สองนั่นแหละ เนี่ยก็คือเกมนี้กับเกมไฟที่ผมเล่นเมื่อกี้แหละ ก็ผสมเออก็มาเอามาผสมกันนะครับ มาผสมกันจนกันจนได้เกมนี้นะครับ ก็คือ นี่ตัวนั้นเอออย่างเส้นศูนย์นั่นเป็นไฟนะครับ แล้วถ้าแล้วถ้าเราเหยียบผ่านไปทางไหนมันมันก็จะลดตรงนั้น แต่ว่าก็เสียมันก็คือมันก็จะลดทุกอย่างนั่นแหละ มันก็ลดทุกอันนั่นแหละ ก็คือว่าเราต้องหนีด้วยนะครับไม่งั้นเราไม่งั้นเราจะตกไป เหมือนว่า ไอเกมอะไรวะที่แบบว่า ที่ผมหนีเมื่อกี้อ่ะ มันจะต้องทำให้เออแล้วพอเราเหยียบนานๆมันจะตกใช่ไหมครับ อันนี้มันก็จะเออแล้วพื้นมันก็จะลดด้วยใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะลดแล้วก็จะพอหมดแล้วก็จะทำให้เราตกลงไปนะครับ และอย่างและอีกอันหนึ่งก็ แบบว่าให้เราหนีไฟใช่ไหมฮะก็แปลว่าเราต้องหนีเลขหนึ่งนะครับถ้าเป็นเลขศูนย์แล้วคือหนีไม่ทันละตาย เกมโอเวอร์ เออและในเกมนั้นมันมีค้อนด้วยใช่ไหมฮะน่าจะผสมกับเกมเห็ดด้วยนะครับ เรามีค้อนนะครับ ก็คือให้เราตีเห็ดมากที่สุดนะครับสามารถกัดขวางเพื่อนได้นะไอ้สีเขียว สามารถเราตีสีอะไรก็ได้นะครับนี่เนี่ยสีแดงสีเขียวก็ได้นะครับ นี่ สีเหลืองก็ได้ตีใครก็ได้นะ แต่ว่าเกม เกมไอ้พวกเกมนี้เกมรถถัง อะไรพวกเนี้ยอย่าไปเล่นกับคนงอนมักเอ่องอนง่ายนะครับเพราะอาจจะงอนก็ได้ เพราะไอ้พวกงอนง่ายเอ่อเพราะไอ้พวกงอนง่ายมันจะไม่ตามใจเราอยู่แล้ว นะครับก็อย่าไปเล่นเอา ทิ้งไปเลย <laughs> ง่ายๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลองคิดดูหน่อยนะครับเดี๋ยว ผมลองเล่นเกมแรกนี่ก่อนนะครับ อืม น่ะเมื่อกี้สีเหลืองยิงสีแดงแล้วผมยิงไปใช่ไหม อืมผมจะไม่มันจะได้ไม่ได้ damage นะครับเมื่อกี้สีเขียวก็ยิงผมและสีเหลืองมายิงผมนะครับแปลว่าสีเหลืองก็ไม่ได้ damage จากผม นี่ไงแน่สีเหลืองไม่ได้ damage จากผมแล้ว ผมตายแน่ผมตายแน่ ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค ผมควรจะยิงสีเขียวนะครับ ตึบ ผมกับสีเหลืองยังอยู่สองคนนะครับ อุ้ย ตายได้เลยว่ะ โห คือเกมเป็นเกมแนวยิงนะครับ อ่า แล้วก็ลองกลับบ้านนะครับ เอ้ยกดปิด เดี๋ยวดูหน่อยสิ อืมเกมนี้ละกันแล้วก็คลิกก่อน ยิงงั้นเหรอ อืม ผมไม่รู้แฮะ เดี๋ยวขอคลิกก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเค แล้ว ผมรู้แล้วนะครับสองเกมไหนนะครับนั่นก็คือเกมนี้นะครับ เขาให้กดใช่ไหมอันนี้ เออเออไม่กด <laughs> เหมือนแบบว่าเราต้องกดนะครับ ให้เรากดนะครับเออวันนี้นะครับ เหมือนกับไอ้นู้นเลยหมุนต่อหมุนตรงไหนเร็วมากเลยเขียว โอ้โหแดงก็เร็ว <laughs> เร็วไปไหนกันพวกนี้ เออ ช้าช้าหน่อย ช้าช้าหน่อย อ่าปุ่มกับสีเขียวชนะนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้ชนะพร้อมกันไง กับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนวะ นี่กับเกมนี้นะครับ มันเป็นกระสุนปืนใช่ไหม ในเกมดูนะครับ ถ้าเราเอากระสุนมาประทบกันมันก็จะแตกนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ มันก็ประทบกัน โอ๊ย โอ๊ย นี่เนี่ย เอาสักตั้งหนึ่งไหม สักทีเหนื่อย ปึ๊บ ไปเลย ต่อไปเกมที่สามนะครับ ไหนลองดูก่อนสิ พอผมเล่นมาผมก็รู้แล้วเกมนึงนะครับ อ่าผมรู้สองเกมแล้วครับ น่าโอเคครับ รออีกสามคนอีกสองคนนะครับ สีแดง สีแดง สีแดงไม่โง่ว่ะ โอ้ไม่โง่ไม่โง่โอเค ผมรู้แล้วนะครับว่าเกมมันมาผสมกันนะครับ มันเป็นความมืดใช่ไหมระหว่างเอ่อก็คือเกมผีนะครับในด่านนี้ ด่านนี้นะครับ ก็คือมันจะมีความมืดนะครับเดี๋ยวในเกมนั้นเลย จะมีความมืด หายแล้ว ชิบหายโอ้โห กับเกมนี้นะครับ ที่มันเป็น เป็นเขาวงกตให้เราโอย ให้เราไปเอากุญแจนะครับอ่า <laughs> สีแดงจะโง่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองไป เอ้ยกดผิด เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมผมกดปิดคลิปนะครับ โทษทีโทษที เดี๋ยวก็คิดก่อนเกมอะไรน่าจะเป็นของวงกต เขาวงกตงั้นเหรอ ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมเขาวงกต ไม่มีเกมไหนที่มันเป็นเขาวงกตเลยนะครับนอกจากเกมนี้นะครับที่ที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับ มาลองเกมที่สี่กันเลยนะครับไหนดูก่อนสิ เล่นคู่กัน อือฮึเก็บของให้ได้มากที่สุด ห้ามโดนระเบิดเอ้ย เย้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  เออรู้แล้วเกมหนึ่งนะครับ โอ๊ย โอ๊ย โอ้ย เยี่ยม ให้รีบเก็บของให้มากที่สุด ห้ามโดนระเบิด อ่า ผมรู้แล้วนะครับ สองเกมนะครับ ก็คือเกมหนึ่งจะต้องมีความรีบร้อนนะครับ และอีกเกมหนึ่งจะต้องให้เก็บของให้มากที่สุดนะครับ ก็คือแบบว่าที่ผมคิดมาเนี่ย เป็นเกมเล่นคนเดียวหมดเลย แต่เขาน่าจะเพิ่มให้เล่นคู่นะครับ ก็คือเกมนี้ ผมจะเอาเกมเร่งความรีบร้อนก่อนเลยนะครับ ก็คือเกมพิซซ่านี่นะครับ ให้ความเอ่อให้เร่งความรีบร้อนสักหน่อยนะครับ ให้รีบร้อนไปทำเอ่อเอาพิซเอ่อเอาไปเอาพิซซ่าให้นะครับ รีบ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  กับอีกเกมหนึ่งป่ะนี่ ไม่ก็ผิด โอเค กับอีกเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมให้เก็บของมากที่สุดนั่นก็คือเกมลูกกวาดนี่เองครับ ที่เราจะต้องเก็บลูกอมให้มากที่สุดและห้ามโดนระเบิดไม่งั้นเราจะโดนลดคะแนนเหมือนกับเกมนู้นนะครับ ที่เราจะต้องห้ามโดนระเบิดไม่งั้นอาหารที่อยู่ในตะกร้าเราจะหายไปหมดเลย และเกมที่ให้เล่นสองคนผมไม่แน่ใจนะครับ เขาน่าจะเขาน่าจะคิดมาเองหรือเปล่าว่าให้เล่นมาสองคนนะครับ มาเกมที่สี่กันเกมที่สี่กันเลยครับสี่ไหมวะ ห้าสิ เออใช่ห้าครับ ดูสิ วิ่งหนีชนะเพียงแค่คนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเอาการเลือกนั่นเหรอ อ่ารู้แล้วเกมหนึ่ง สองเกมครับ อ่ารู้สึกว่าจะมีสองเกมนี้นะครับ นี่ก็คือเกมแข่งรถนะครับ เพราะว่ามันจะมีรถอยู่ด้วยนะครับ นี่ มันจะเป็นเกมแข่งรถ เป็นเกมแข่งรถให้เรา ขับรถนะครับ ใครที่ฝึกเออได้เออใครที่มาเล่นเกมนี้ก็เท่ากับฝึกหนีตำรวจก็ได้นะครับ เหมือนกับเพื่อนเนี่ยเป็นตำรวจแล้วเราก็หนีนะครับ นี่ แต่ถ้าเร็วกว่าตำรวจก็อย่าอย่าไปชนหลังตำรวจก็พอ <laughs> เนี่ยผมตามสีเขียวทันแล้วเนี่ย และอย่าลืมนะมันสามารถชนะเพียงคนเดียวนะครับนี่ ผมชนะเพียงได้แค่คนเดียวเอ้ย ไม่ได้เฉย ได้เฉยชิบหายเอาก็ไม่เป็นไรเล่นได้ห้าร้อยมินิเกมโดยที่ผมเล่นไปเดี๋ยวแป๊บนึง โดยที่ผมได้เล่นไป กดปิด หกร้อยเจ็ดสิบมินิเกม และอีกเกมหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อนลืมละ ให้เลือกอ่านี่เกมนี้นะครับ คือเหมือนจะให้เรามันจะเลือกนะครับว่าใครจะได้ระเบิดไปนะครับ นี่แล้วมันแล้วก็มีการทรยศกันนะครับโดยการให้ระเบิดนั่นเองก็เหมือนกับการผลัก เดี๋ยวเหมือนกับผลักตัวพวกเราไปให้นะครับอ่าสีเขียวโดนเลือกครับ เหมือนกับ การผลักเพื่อนไปโดนตำรวจนะ ผมได้ครับผมได้เอ้าแล้วทำไมไม่ให้เพื่อนเออ นั่นเลยครับ อืม ก็มีเป็นเพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนสามารถบอกมาได้นะครับว่าว่าเกมไหนได้ผสมมาจากอะไรนะครับ เออเกมอื่นก็มีนะครับสามารถผสมได้นะครับ ก็คือ ห้าเกมนี้ก็มีให้ผสมนะครับ เกมนี้ก็มีให้ผสมนะเกมนี้ เกมนี้นะครับก็มีผสมนะครับ ก็คือผสมโดย โดยนู่นนะครับ ป้าไม่ก่อน <laughs> โดยผสมโดยเกมร้องเพลงอันนี้นะครับ เกมร้องเพลงครับก็คือได้แข่งร้องเพลงนั่นแหละ ผมทำบั๊กแม่งเลย <laughs> เออ ไอสีแดงไอสีแดงสีแดงมึงตายเอาเอาสีเขียว มันแหละ สีเขียวมันมาไอสีแดงมันจะมาที่บั๊กได้แฮะ จริงด้วยแฮะ สีแดงมันจะมาที่บั๊กได้โอเค เฮ้ย อ่าสีแดงได้ไปไม่เป็นไร กับเกมที่จะต้อง กดได้ตรงจังหวะนะครับ ก็คือเกม ก็คือเกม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 นี้นี่ไหนวะอ๋อเกมนี้ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยเกมเกมปูนี่ก็ได้เหมือนกันนะเกมนี้ก็ได้นะแล้วเกมนี้ก็ได้เหมือนกันนะนี่เกมนี้ก็ได้นะอืมเดี๋ยวคิดก่อนสิเกมไดโนเสาร์ให้หลบหนีและหลบสิ่งกีดขวางก็เหมือนกับเกมผีอันเดียวแหละก็เหมือนกับเกมผีแหละเออเนี่ยเขาวงกตก็มีนะเกมผีนี่ให้เราหลบสิ่งกีดขวางนะอย่าให้ผีดูอย่าให้ผีฆ่านะเฮ้ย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 โอเคนั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเฮ้ย